สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูสุนารีจิตสุทธิผลครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูขอสอนวรรณคดีรำนำบทที่ห้านะคะ วันนี้คุณครูจะสอนวรรณคดีรำนำนะคะบทที่ห้านะคะอ่ะคุณครูให้นักเรียนดูรูปนิดนึง อ่ะชื่อบทอาจจะจางไปนะคะอาจจะจางไปนะคะเพราะว่าตัวหนังสือที่ถ่ายเอกสารมาอ่าถ่ายรูปมามันไม่ค่อยชัดอ่ะชื่อบทว่า เรา รัก มอเอืองอเมืองนะคะ เรารักเมือง ทอยอไอไทย เรารักเมืองไทยอ้าว ไปดูกันว่าเนื้อเรื่องในบทนี้จะว่ายังไงชัดเจนมากเลยนะคะเนื้อเรื่อง คุณครูขอขยายตัวใหญ่ๆเลยนะคะจะได้เป็นประโยชน์กับนักเรียนเพราะว่า ส่วนใหญ่ นักเรียนของครูก็เรียนด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะมีน้อยคนที่ใช้แท็บเล็ตก็เพราะฉะนั้นเอื้อเฟื้อกับเพื่อนๆที่ใช้ โทรศัพท์มือถือนะคะครูก็ขยายให้ใหญ่สุดได้เท่านี้นะคะ บทที่ห้านะคะบทที่ห้า เรารักเมืองไทยนะคะเรารักเมืองไทย ฉันเป็นคนไทย เปลี่ยน เปลี่ยนโหมดปากกาไม่เห็นนะคะฉันเป็นคนไทย เธอเป็นคนไทย เรารักกันไว้ คนไทยเหมือนกัน จะอยู่ ภาคกลางกรอางอกลางนะคะควบกล้ำแท้นะคะ ภาคเหนืออีสานใต้ จะอยู่ภาคไหน เราก็รักกัน เนื้อความมีอยู่เท่านี้นะคะเนื้อความมีอยู่เท่านี้อ่ารอบต่อไปคุณครูจะสะกดให้นะคะ อ่าขอขยายชื่อบทใหญ่ๆนิดนึง รอเอาเรารออากอรัก มอเอืองอเมืองทอยอไอไทย เรารักเมืองไทยชออะนอฉัน ปอเอะนอเป็น คออุนอคนทออะยอทอไอยอทอไอไทยนะคะทอยอไอไทยทอยอไอไทย เอาล่ะ ฉันเป็นคนไทย ทอเออเธอปอเอะนอเป็น เธอเป็นคออุนอคน ทอยอไอไทยเธอเป็นคนไทย รอเอาเรา รออากอรักกออนอกันวอไอไว้ไม่โทไว้ เรารักกันไว้ คอโอนอคน ทอยอไอไทย คนไทย หอมอเอือนอเหมือน หอมอเอือนอเหมือนนะคะ กออะนอกัน คนไทยเหมือนกัน จะสังเกตว่าคำว่าเหมือนเนี่ยยากนะคะ และก็ยาวด้วย เวลานักเรียนเขียนก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ หอมอเอือนอเหมือนนะคะ จออาจะ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ พออาคอภาค กรอางอกลาง กรอางอกลางนะคะ จะอยู่ภาคกลาง พออาคอภาค หอนอเอือเหนือนะคะ หอนำนะคะ หอนอเอือเหนือเนี่ยหอนำ ออีอี สออานอสาร ตอไอไตไม่โทใต้ ภาคเหนือ อีสานใต้ จออาจะ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ พออาคอภาค หอนอไอไหน จะอยู่ภาคไหน รอเอาเรา เรา ก็รออากอรักกออนอกัน เราก็รักกัน คำว่าก็ไม่สะกดนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนรูปไปเห็นรูปยากสะกดก็จะสับสนอ่านเลยนะคะ เราก็รักกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าบทที่ห้านะคะ เรารักเมืองไทยนะคะ นักเรียนก็ฝึกอ่านให้คล่องแคล่วก่อนนะคะ ภาพน่ารักมากเลยนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องแคล่วก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยอ่านให้คุณครูฟังมา วันนี้สอนหน้าเดียวนะคะ เพราะว่ามีคำใหม่ในบทเรียนเยอะนะคะ ก็เอาไปวันละนิดนะคะ ก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนและเข้ามาเรียนรู้นะคะ ขอบคุณผู้ปกครองที่ดูแลนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ